กดดูก่อนนะครับ ติดเลยนะครับผม อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TrangKheFishing นะครับ อี พี นี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวบริเวณคลองลำชานนะครับบริเวณนี้คือสายคลองลำชานนะครับ ไหลจากอำเภอนาโยงสู่อำเภอย่านตาขาว และก็ออกต่อที่คลองปะเหลียนนะครับ ส่วนบริเวณนี้จะมีประตูน้ำเขาเรียกว่าประตูน้ำหนองหวายน้ำนะครับผมอยู่ในอำเภอย่านตาขาวนะครับ แล้วก็จากข้างหลังที่ท่านเห็นนะฮะก็จะเห็นเป็น แลมเลยนะครับเป็นแลมอยู่นู่นเลยนะฮะนั่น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  ตรงนั้นก็คือแลมที่ชาวบ้านสร้างไว้เพื่อที่จะมาทอดแหนะครับ ในเวลาน้ำหลากหรือในฤดูน้ำหลากในช่วงที่ฝนตกหนักๆเรียกได้ว่าบริเวณนี้คือโซนสังหารเลยแหละครับ แต่วันนี้น้ำแห้งช่วงนี้ก็น้ำแห้งนะครับ คาดว่าชาวบ้านคงไม่ได้มาทอดแหสักพักแล้วล่ะครับตั้งใจจะมาหากระสูบนะครับ ไม่ได้ต้องการเยอะครับแค่ต้องการไม่แห้วก็พอครับ เดี๋ยวยังไงก็มาติดตามรับชมกันนะครับจะเอาภาพบรรยากาศสวยๆ location ดีๆภายในย่านตาขาวมาฝากนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมย่านตาขาวมีดีติดตามชมเลยครับ ส่วนเหยื่อที่ผมเลือกใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าปักดำตื้นนะครับขนาด หกจุดห้า กรัมนะครับผมเพื่อให้ขว้างได้ไกลยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเหยื่อตัวนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากร้านทรายทองฟิชชิ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอย่านตาขาวติดกับวัดนิกรตรังหากท่านใดสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อหรือไปที่ร้านหรือติดต่อได้ตามเฟซเลยครับผม อี พีนี้เราจะมา ตามล่ากระสูบกันนะครับผม จากบรรยากาศตะกี้ที่ท่านเห็นก็คือ ประตูน้ำของหนองหวายน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ในช่วงน้ำไม่ค่อยมีเราก็ลงมาข้างล่างกันนะครับ ในช่วงน้ำเยอะบริเวณนี้ก็จะท่วมหัวผมเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงนะครับ ลองมาเหวี่ยงเบ็ดเล่นๆกัน แช่น้ำ เย็นๆนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศของย่านตาขาวบ้านเรานะครับผมโอ้น้ำเย็นมากเลยครับ วู้ฮู้น้ำเย็นมาก เรามาเหวี่ยงเบ็ดตรงนี้กันนะครับ ดูซิว่าจะมีตัวหรือเปล่า ครับบริเวณนี้ก็คือคลองลำชานนะครับ ซึ่งไหลมาจาก อำเภอนายงนะครับ แล้วก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับ น้ำค่อนข้างน้อยเดินได้นะครับ น้ำไม่ลึก น่าจะไม่มีตัวนะครับตรงนี้ผมโยนหมดแล้ว บรรยากาศดีมากครับ เดินริมน้ำไปเรื่อยๆ งานนี้ไม่ได้เน้นปลานะครับ เน้นบรรยากาศ น่าพาลูกมา พาเด็กมาเล่นน้ำได้นะครับ มันอาจจะอยู่ตามขอบก็ได้นะครับท่านผู้ชม นี่คือข้อดีของ การตกน้ำไหลนะครับ เท้าได้แช่น้ำ มือก็ได้ตก ปลา อากาศเย็นๆ ไม่ร้อน อ่าติด อากาศเย็นๆอยู่ใต้ร่มไม้ไม่ร้อนด้วยครับ ปกติเนี่ยเวลาผมมาก่อนหน้านี้น้ำมันจะสูงนะฮะนี่ถือว่าน้ำแรงเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ผมเดินไม่ได้นะครับปกติเนี่ย ตรงนี้น่าจะเดินได้ทั้งคลองแน่เลย นี่เราก็เดิน ลงตามน้ำมานะครับเดินลงมาจาก ที่รถมอเตอร์ไซค์จอดนะครับคือ รถผมเองนะเราก็เดินลงมานะฮะ เลียบทางซ้ายลงมา ลงมาข้างล่างต้องเด็กต้องเด็กก็ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะยังไม่เจอตัวนะครับผม นี่ก็ลองไล่ไล่ไปนะ มีกัดบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ไม่รู้อยู่ไหน ซ้ำไปก็ไม่มา น้ำไม่ลึกนะครับ บรรยากาศดีด้วยปกติก็ไม่ค่อยได้ลงมาขนาดนี้นะฮะ เงียบนะครับ ยังเงียบอยู่ หาก็ไม่เจอนะครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชมตัวหนึ่ง เมื่อกี้กดถ่ายไม่ทันนะครับ ได้แล้วนะครับน้องกระสูบหนึ่งตัวนะครับผมกระสูบขีดนะครับ เมื่อกี้กดถ่ายไม่ทันนะครับผม เดี๋ยวน้องก็มาถ่ายรูปแป๊บนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ครับ ได้มาแล้วนะครับน้องกระสูบหนึ่งตัวนะครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้กด record ไม่ทันนะครับ เอาละครับได้เวลาปล่อยน้องเขาแล้วนะครับ แล้วกดก่อนนะครับ ติดเลยนะครับผม อืม ครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะเจ้ากระสูบโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆปล่อยเขานะครับ วิธีปล่อยก็คือว่าให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะออกจากมือเราเอง ให้ปากอยู่ครึ่งน้ำครึ่งปากนิดนึงนะครับ คอยเขาแป๊บนึงนะครับ ไปแล้วนะครับ ไหวไหม ไหว เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็คงจะหมดเวลาสนุกแล้วสิครับผมผมใช้เวลาช่วงเช้าก่อนไปทำงานนะครับ มาเหวี่ยงเบ็ดเล่นๆก่อนนะครับทีแรกก็คิดว่ามันจะแห้วแล้วนะครับเนื่องจากว่าน้ำตื้นแล้วก็บริเวณนี้แต่ก่อนเป็นพื้นที่ของการทอดแหนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าจะมีแหลมทอดแหมากมายนี่ผมที่ผมยืนอยู่นี่ก็ใช่นะครับนี่คือแหลมทอดแหนะครับ ก็ช่วงนี้น้ำไม่เยอะน้ำน้อยคนทอดแหเลยไม่มีผมก็เลยลองมาวนดูนะครับและสุดท้ายก็ได้ตัวนะครับตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ว แต่แล้วก็ได้มารอดแห้วแล้วผมรอดแห้วแล้วผม ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม TrangKheFishing นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีก็ไปไหนมาไหนไม่ได้ก็จะอยู่ตามสายคลองอยู่ตามสายห้วยอย่างเงี้ยนะฮะยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์ fishing แล้วก็ ชิม fishing นะครับชิม fishing การตกกุ้งนะครับเราจะทำควบคู่กันไปส่วนท่านสปอนเซอร์ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับกรุณาเถอะครับเข้าได้แล้วนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ หิวสปอนเซอร์อย่างแรงและสำหรับท่านที่ชมเราและอยากจะสนับสนุนเราทำได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ท่านดูโฆษณาใน YouTube นะครับมันก็จะเพิ่มยอดรายได้กับเรานะครับเสียเวลาสักนิดสักหน่อยดูสักนิดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสุดท้ายนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage Trangkhe Photography ของเราด้วยนะครับ รบกวนด้วยนะครับยังไง อี พี หน้าเราจะพามาไหนติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ